จับได้ว่าผู้ชายมีคนอื่นทำยังไงดีครับ
จริงๆง่ายมากสำหรับผมอะ
อืม
สำหรับผมนะ เลิกจบ
ไม่ให้อภัยหน่อยเลยครับ
คือโอเคเข้าใจว่ารัก แต่เรื่องนี้มันก็จะเป็นปมในใจ แล้วเรื่องนี้มันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรังของครอบครัว ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้ ออกไปเที่ยวก็จะแบบไปไหนกับใครจากสมมุติไม่เคยถามเลยอะ
อืม
มันก็จะเริ่มแบบอึดอัด อืมอึดอัดพอเราไม่ทำวันนึงเออทะเลาะกันมันก็เป็นเรื่องเนี้ยสำหรับผมนะ
อืมอืม
ถ้าผมเจอผมก็ตัดปัญหาเพราะผมก็จะไม่ไว้ใจคนคนนี้แล้ว
อืม
ต่อให้ผ่านไปหลายปีเขากลับมาดีดีดีเหมือนเดิมอะ
อืม
สุดท้ายอะมันไม่เต็มร้อยความไว้ใจมันก็จะไปสุดที่เก้าสิบเก้าสมมตินะเต็มที่เลยนะถูกป่ะมันก็จะมีแบบในใจลึกๆแวบนึงว่า
อืม อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ยังระแวงอยู่อะ
อ่า
เออบางทีแบบเขากลับบ้านมาเขาเหนื่อยเขานอนหลับเลย เอ้ยแอบไปไหนเปล่าวะ
อ่าจะมีนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเราต้องมากังวลเอง
อืม
เออแล้วการมีชีวิตคู่แล้วทำแล้วแทนที่ชีวิตจะเอาไปคิดเรื่องอื่นไปช่วยกันทำอะไรให้ดี
อืม
ต้องมานั่งกังวลเรื่องเนี้ยไม่เอาดีกว่าวะ
อืมเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
แค่นั้น
อย่าให้จับได้
เออยกแต่ผมไม่รู้นะวันหนึ่งถ้าผมเจอคนที่ผมรักมากๆแบบแม่งใช่มากๆแล้ว
<laughs> อืม
ดันไปจับได้อะไรแบบนี้ขึ้นมา แล้วผมต้องชั่งใจระหว่าง
มันจะมีคนคนหนึ่งแหละที่คุณจะยอมได้ทุกอย่าง
คนเนี้ย ก็อย่างเงี้ย
คุณอาจจะยังไม่ถึงเวลานั้น
เออไม่รู้อะ
มันอยู่ในช่วงวัยด้วย
หรือผมอาจจะเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องนี้ก็ได้นะผม
ไม่เพราะว่า มันอยู่ในช่วงวัยที่คุณยังชอบออกไปนู่นออกไปนี่ไงแต่พอคุณเลยไปอีกคุณอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งไงแล้วคุณก็แบบเข้าใจใช่ปะ
อืม เออเข้าใจ
อืม